สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับโปรดีทีเด็ด 11 มีนาคม 2564 ที่ อุบลราชธานีนะครับ กับบรรยากาศของอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ในชุด 4x4 ครับ ทยอยขึ้นรถครับ บรรยากาศของวันที่ 11 มีนาคมนะครับนี่ทยอยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถนะครับกับชุดเครื่องเสียงต่างๆเร่งส่งมอบบรรยากาศ ยามเที่ยง วันที่ 11 มีนาคมนะครับนี่แผนกแพ็คก็ทยอยแพ็คส่งเตรียมเดินทางครับ 4x4 8x8 ชุดนี้เป็นสระบุรีนะครับสระบุรี อำเภอเมือง นะครับทยอยแพ็คเตรียมส่งมอบครับ sub bass BV 2,390 บาท BV นะครับ แล้วก็มีชุด 4x4 แล้วก็ 8x8 ครับวันนี้ชุด 4x4 วันนี้ครับเร่งประกอบทุกวันนะครับใกล้เข้าสู่บรรยากาศเทศกาลงานบุญประจำปีบุญมหาชาติหรือเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ ลูกค้าสามารถสั่งจองสินค้าได้เลยครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์วันนี้ 8x8 ทั้งหมด 4 ชุดนะครับที่ออเดอร์ไว้แล้วก็ 4x4 ก็ 6 ชุด แล้วก็ 2x2 อีก7 ชุดนะครับ นี่ทยอยแพ็ค สดๆครับวันนี้ ตัวนี้เทอร์โบ 5,300 บาทรุ่น 18 ICS ครับตัวนี้ นี่นะครับ ICS นี่ ป้าตองตายสูงครับ
ครับผม
ไปได้มาป้าเมื่อกี้ครับ
ไป ธนาคารมาครับ
ไปทำอะไรครับธนาคารไปซื้อกับข้าวครับ
ไปกดตังค์ครับ
อะไรนะ
ไปกดเงินครับ
ป้าตองไปกดเงินบอกป้าตอง
ครับไปกดเงินครับ
ไปกดเงิน
ครับกดเงินมาครับ
เงินป้าตองใช่ไหม
เงินผมแหละครับ
ว่าเงินป้าตองนี่ กด เนี่ยที่ว่าธนาคารแล้วป้าตองไปกดตังค์50 บาทใช่ไหม
ครับ
ทำไมเงิน50 บาทไม่ออกป้า
มันเขาให้กดทีละ100 ครับ
ที่ร้อยโอ้แสดงว่าป้าปกตินะนี่
50 บาทไม่ออกครับ
นี่ครับป๋าตองป๋าก็เป็นป๋าชนิดหนึ่งที่ไม่ธรรมดาครับป๋าตองเนี่ยครับ
ครับผม
นี่ป๋าเอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย
สวดครับสวด
ป๋าไปส่งเครื่องไหนเมื่อวานนี้ไปส่งที่วัดไหนวันนี้
โอ้ยนครพนมครับ
นครพนมอยู่จังหวัดอะไรป๋า
จังหวัดนครพนม
อ๋ออำเภ
อำเภอเรนูนครครับ
อเรนูนคร
อำเภอเรนูนครครับ
โอ้กลิ่นแบบแรงครับป๋า ทำไมกลับมากินละมุดเลี้ยป๋าตอง
ยังไม่ได้ถอน
ยังไม่ได้ถอนครับ ตัว sub bass เทอร์โบอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ 2,700 บาทนะครับ พร้อมดอก ID ICS ก็ราคาอยู่ที่ นะครับ 5,300 บาทนะครับ นี่ครับก็ทยอยเรื่องส่งมอบลูกค้านะครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ นี่ครับ rack ก็ 1,500 บาทเลย rack 10U หรือ 24 ครับ มีลูกค้ามารอรับชุดเครื่องเสียงครับ มาจากจังหวัดไหนนะครับป๋า
มาจังหวัดสุรินทร์ครับ
จากสุรินทร์อำเภออะไรครับ
สังขะครับ
สังขบุรี นี่ครับ
สังขะ
สังขละ
สังขะเฉยๆ สังขะครับ
โอ้สังขบุรีมันอยู่นู่นกาญจนบุรีเนาะ สังขบุรี เนี่ยชุดนี้ก็เตรียมเดินทางครับพี่น้องทางเมียนมานะครับแล้วก็พี่น้องทางนครปฐมนะครับก็รอรับเลยก็ชุด8x8วันนี้ครับนี่8x8อัดแน่นๆกันครับวันนี้ นี่เตรียมส่งมอบชุดหัวเครื่อง8x8ก็จะมีนี่ครับ2เซต2เซตก็จะมีชุดนี้นะครับก็ส่งวันนี้ทั้งหมดนะครับ ลอง test ระบบเช็ค phase เช็คอุปกรณ์ทั้งอย่างก็เตรียมเดินทางนะครับ แล้วก็เซตนี้ไป อำเภออะไรนะเมื่อกี้นี่ อำเภออะไรสันกำแพงหรืออะไรครับสันกำแพงหรืออำเภอเมืองกำแพงหรือเปล่าครับประมาณนี้ชุดนี้ <laughs> เดี๋ยว8x8ก็จะมี sub bass เทอร์โบ18 นิ้ว 8 ใบครับ รุ่นดั้งเดิมครับโปรดั้งเดิมตัวนี้เทอร์โบ18 นิ้วลำโพง ICS นะครับตัวนี้แม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กซีระเบิดกลางก็จะเป็น V2 8 ใบนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานซีระเบิดดอกลำโพงกิฟต์ยูนิตคอม CC นะครับ8ใบ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ Power Amp ก็ MT 4008 1 แท่นนะครับขับที่ 4 โอห์ม channel ละ 2 ใบ แล้วก็เสียงกลางก็ MT 4400 ครับขับ 4 โอห์ม channel ละ 2 ดอกมี EQ มี Cross มีไมลอยปลั๊กไฟนะครับนี่นะฮะไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์16 Channel นะครับสำหรับเซตนี้ก็ชุดละ 125,000 บาทนะครับเตรียมเดินทางไป หลายจุดหลายที่แล้วก็เซตนี้ก็กำลังเตรียมประกอบนะครับ4x4 ครับนี่มาดูข้างใน 4x4 ก็กำลังเตรียมครับวันนี้ลูกค้าก็มารอรับชุด 4x4 เนี่ย นี่ครับเข้ามาข้างในก็จะแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจครับเราจะลองทีละชุด2ชุดนะครับ นี่ครับ 4x4 ก็กำลังเตรียมประกอบนะครับ ลูกค้าจากสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับมารอรับชุดตู้ sub bass BB ลำโพง ID โครงหล่อครับตัวนี้โครงหล่อ แล้วก็2x2ม่วง30นะครับรับเครื่องประมาณบ่ายโมงตรง นะครับแล้วก็ส่วนชุดนี้นะครับประมาณบ่ายโมง 30นะครับแต่นัดรับมา น่าจะไล่เลี่ยกันครับเวลา บางท่านก็เดินทางมาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่อุบลนะครับ นี่ก็ลำโพงที่เรารอประกอบครับตัวนี้จะเป็นดอกOBOM 600 วัตต์ตัวนี้ครับแล้วก็แรมเป็น750ครับตัวนี้ ลูกค้ารอประกอบใส่ตู้ครับตัวนี้เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้ฟังน้ำเสียงกันนะครับ นะ ทยอยเร่งแพ็คส่งนะครับบรรยากาศที่สตูดิโอตอนนี้เอาไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ ทีมงานก็ทยอยเร่งประกอบเร่งแพ็คเตรียมส่งมอบเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบ ออเดอร์6 1,850 บาทนะครับยังไม่ขยับราคาขึ้นลูกค้าที่จะเตรียมสั่งก็เตรียมสั่งจองเลยครับก่อนที่จะขยับราคาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ราคาเราอัปเดตขึ้นครับไม่อาจ20 มิลสีระเบิดดูเนื้องานครับสีที่เราใช้ ดูใกล้ๆครับนี่ดูครับโอ้นี่ครับชัดๆเลยครับสี ว่าสีมันเข้มข้นขนาดไหนครับที่เราใช้ เวลาเราพ่นเราจะไม่ประหยัดสีครับคืออัดเคลือบเนื้อไม้ให้เต็มที่ครับนี่ครับ ก็มีเบ้าเสียบครับตัวนี้เบ้าเหล็ก ดูครับดู มุมต่างๆดูเนื้อสีครับนี่ ที่เราใช้ครับ อัดกันทุกรูขุมขนครับเป็นออเดอร์6ที่เต็มสูตรลึก70ตัวนี้ขนาดเกือบเท่า18 นิ้วแล้วตัวนี้ แต่ว่าเป็น15 นิ้ว 1,850 บาทออเดอร์6นะครับ PS 12 นิ้วยังอยู่ที่โปรโมชั่นราคาเดิม 1,200 บาทนะครับตู้เปล่า ดูเนื้องานครับดูเนื้องานนี้ 1,200 บาทครับนี่ ครับ 1,200 บาทนะครับตู้เปล่า6ถ้วน6ถ้วน ลูกค้าก็มารอรับครับด้านหน้า ทยอยเร่งส่งมอบทุกชุดทุกรุ่นทุกสูตรนะครับ ถ้าเจบินก็ 1,850 บาทนะเจบิน15 นิ้วตัวนี้ มาดู V3 กับ V3 นี่ V3 สีน้ำตาลดูเนื้องานครับนี่เนื้องานสีเข้มข้นครับเราเพิ่ม พิเศษหน่อยรุ่นนี้ช่วงนี้เราเพิ่มสี ที่มันเข้มข้นเคลือบเนื้อไม้ให้เต็มที่ดูครับดู นี่ครับดูเคลือบเนื้อไม้ เคลือบ2ชั้นครับชั้นแรกเราจะรองพื้นก่อน แล้วก็รอบ2เราจะมาเคลือบเนื้อไม้ครับนี่ครับ จะให้เนื้องานสีที่ได้สวยๆอย่างนี้ครับนี่ครับ ดูเนื้องานครับนี่ครับ เข้มข้นครับช่วงนี้เราจะไม่ประหยัดสีครับ นี่ครับ เพื่อเนื้องานที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ กับ V3 สีน้ำตาลราคาอยู่ที่ใบละนะครับ 2,790 บาทมีสีน้ำตาลสีเหลืองสีดำนะครับ ข้างหลังก็เป็นสเปคคอนเพจหลบฝนครับตัวนี้ นี่ครับเคลือบเนื้อไม้ให้สวยงามยิ่งขึ้นครับกับชุดโปรโมชั่นต่างๆก็มีมากมายให้ได้ชมกันนะครับ ชุดราคาประหยัดกับชุดนี้ ใส่ข้างหลังก่อนครับใส่ข้างหลังเอาตัวนี้ ใส่ตัวนี้ข้างหลังก่อน
ครับผม
เรือสองชั้นบอก ใส่ข้างหลัง
บอกครับสี่ตู้ผมสั่ง
เอาใส่ข้างหลังครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่ข้างหลังอีก มันที่มันติดตะแกรงครับ ลอกก็อยู่ที่ราคาเดิมนะครับลอกอยู่ที่ 1,390 บาทลอก2 ตันยาว6 เมตรกับโซ่ยาว6 เมตร นี่นะครับ 1,390 บาท สินค้าใหม่ครับที่ร้านครับ สนใจรายการไหนโปรโมชั่นไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0856313001 นะครับ สักครู่เราอัปเดตชุด 8x8 ให้ชมกันครับ นี่ครับเดี๋ยวรอประกอบ ชุดนี้ก่อนนะ นี่ครับ กำลังประกอบ การประกอบอุปกรณ์ต่างๆครับชุดนี้ 18 นิ้วก็เร่งทุกวันนะครับเร่งส่งมอบทุกวัน นี่ครับ เทอร์โบดอก ICS ครับ18 ICS ก็ราคาที่ใบละ 2,000 5,300 บาท นี่นะครับ 5,300 บาทตัวนี้นี่ปลาตองก็แพ็คใช่ไหมป๋า
ครับแพ็คครับ
นี่แผนกแพ็คเราครับ ตรงนี้ทำเป็นที่แพ็คหน่อยเนาะล็อกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็มาโหลดของเนาะแผนกแพ็คเนาะ นี่ทำล็อกนี้เนาะแผนกเอาพวกอุปกรณ์แพ็คไว้นี่เนาะเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ที่แพ็คของรถมารอรับอยู่ตรงนี้โอ้ก็ดีแบบนึงเนาะ ลองเสร็จก็มาที่แพ็ค ให้ป้าตองเป็นหัวหน้าแผนกแพ็คไหม
ไม่
ไปไหมป้าตองเป็นหัวหน้าแผนกแพ็ค
ครับครับได้ครับ
แพ็คเครื่องดื่ม
ครับ
เอ้าทำไมหน้าอาจารย์ตองขาวจังอ่ะไม่ใช่หน้าอันไหนหน้าอยู่ไหน
หน้าอยู่นี่ครับ
โอ้หน้าอยู่นี่ <laughs> ป้าตองเอายกได้ไหมเอายกมาโอ้โหระวังระวังข้างระวังข้าง ระวังข้าง เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย
สวดครับสวด
ในป๋าเวลาป๋าขึ้นบนต้นลำโพงเนี่ยเต้นเหมือนกับตอนใส่ชุดดิ ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนหน่อยป๋าดูโชว์เอวหน่อยป๋า อันนี้ให้ป๋าต้องโชว์เอวเวลาขึ้นข้างบนเนี่ยทำไงป๋าเวลา
ผมก็อย่างนี้
เต้นเนี่ยทำไงโอ้นี่ครับลีลาป๋าโอ้ดูเอวหน่อยป๋าเอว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 เอาดูเอวเอวเอวอุ้ย อุ้ยเร็วนี่มาเร็วนี่ไหมอู้ ขนาดยังไม่ใส่ชุดเลยนี่เอาลองเอวใหม่ไปเอวใหม่อีก เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย
สวดครับสวด
ดังกว่านี้หน่อยป๋าดังกว่านี้หน่อย
สวดครับสวดครับสวด
อายะอายะอายะ
สวดครับอายะอายะ
โอ้ยเอวป๋าโอ้ ผมมาแล้วไปกดตังค์แป๊บเดียว <laughs> เป๋แล้วดิ โอ้นี่แหละครับผลของการไปกดตังค์ ป๋าไม่ใช่ไปกดตังค์เมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปไปป๋า
ไม่ครับกดไม่ได้ครับเดี๋ยวแกจะโอนตังค์ให้
นะ โอ้
ใช่
นี่ป๋าต๋อง <laughs> ป๋าต๋องตายสูงเป็นป๋าชนิดหนึ่งครับ ตู้ sub bass เทอร์โบนี่ครับ 5,300 บาทพร้อมดอก ID 18 ICS นะครับตัวนี้ ถ้า BV ก็ 2,390 บาทนะครับอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเดิมนะครับยังไม่ขยับราคานี่นะครับ
ใหม่ก็ได้ใส่ตู้ใส่ดอกไอเฟอร์เอทีเนี่ย2 ใบครับผม
เทอร์โบ หมดพอดีเนาะ หมดแล้วครับวันนี้ เราขึ้นตู้วันนี้มาทั้งหมด 60 ใบ หมดพอดีใช่ไหม
ครับผม
60 ใบกี่โมงแล้วตอนนี้ดูนาฬิกาหน่อยดูนาฬิกาหน่อย พ่นสีวันนี้ตู้60 ใบ
2 นาฬิกา
กี่นาฬิกา เที่ยง 12 ตู้หมดครับ60 ใบ ป๋าต้องไปพ่นสีตู้ใหม่นะป๋า
ครับครับได้
อย่าลืมโป๊นะป๋าโป๊สี
ครับ ครับโอ้สี
นี่ครับวันนี้ เมื่อวานนี้พ่นได้60ใบ นะครับวันก่อนก็60ใบครับ วันนี้ก็จะพ่นอีก60ใบก็แห้งพรุ่งนี้อีก60ใบครับ คือเราขึ้นได้วันละนะครับแต่ละแผนกก็ไม่เกิน วันละ40ใบต่อวันนะครับตู้
กาจ้าลูกค้าไปดูตู้
นะครับ
เสียงกลางเนาะคุณลุงเสือสีแดง
นี่ครับนี่ลูกค้ามาดูตู้เสื้อสีแดง <laughs> อ่ะ ทยอยเตรียมส่งมอบครับตัวนี้นี่นะครับก็ทยอยเร่งส่งมอบอัปเดตทุกวัน ให้ได้ชมกันกับโปรโมชั่นมากมายโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีนะครับก็ทยอยเตรียมส่งมอบ นี่ครับ ลูกค้าก็ทยอยเร่งส่งมอบออเดอร์6อยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 1,850 บาทนะครับสนใจก็สอบถามได้ตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่อุบลราชธานีเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะฮะทยอยเร่งส่งมอบกับชุดนี้ชุด 8x8 นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสดๆจากอุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ